ค่ะ สวัสดีค่ะเอื้อยรังสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ จ้า
เป็นจั่งใดเอื้อยถูก
<laughs>
ถูกหวยบ่อยคิงเฮา
เอ้ยมีคิงบ่ได้ซื้อจ้ะ
บ่ได้ซื้อเลยเห็นบ่งวดนี้บ่ได้ซื้อเลขบ่งวดว่างหันงวดที่แล้วเอื้อยรังบอกอีหยังก็สองเก้าเนาะ
บ่ซื้อจักบาท จ้ะสองเก้ากับสองเจ็ด
ค่ะสองเก้ากับสองเจ็ด
จ้าหนูก็เลยบอกว่าวิ่งเก้าก็วิ่งสองนั่นเลย
วิ่งเก้า
มันก็มาเก้าหาเด้ข้างล่าง
ค่ะ
จ้ะ
เป็นจั่งใดเอื้อยได้ฝันได้หยังอยู่บ่
ฝันแต่ปู่มันมาเกี่ยวรถคันเก่าเด้แม่มันออกข้างหน้าสามเจ็ดหนึ่งสองออกอีกได้สามเจ็ดมันออกศูนย์สามเจ็ด
อ๋อคันนี้บ่
จ้ะนั่นเด้
อืม
สามเจ็ดหนึ่งสองออก <laughs>
อันนี้คืออั่นมันเป็นฝันอันงวดใหม่เนาะ
จ้า
งวดนี้บ่
งวดนี้จ้า
แต่ว่าเลขมันก็ออกไปแล้วเนาะ
ฝันเห็นปู่เพิ่น จ้าฝันเห็นปู่อั่นขึ้นรถอีกแล้วภายในสี่ตัวแล้วบ่รู้ว่ามันสิออกตัวใดอีก
ฝันเห็นฝันอีกแล้ว
จ้า ฝันอีกล่ะ
ปู่ก็ฝันอันก่อนเลขออกแน่ท้อเลขออกแล้วจังมาบอกสามเจ็ดเนาะ
แม่นอยู่จ้ะ จ้าแม่นอยู่มาได้หนูเลยว่าเอ้าอันเพิ่นมาฝันเกี่ยวงวดนี้คือบ่ฝันเกี่ยวงวดก่อนหนูว่ามันสิบ่เป็นเจ็ดหนึ่งบ่หรือจังไดหนูว่า
งวดนี้บ่เอ่ย
จ้ะเพราะว่ามันก็เจ็ดศูนย์กับเจ็ดหนึ่งความคิดหนูเด่น
อ๋อ งวดนี้น่ะ
จ้ะแล่นเป็นข้างล่าง
สิมีเจ็ดอีกอยู่บ่เอ่ยลัง
มีเพราะว่าหนูฝันเห็นอันปู่เพิ่นขึ้นขึ้นแต่ทะเบียนรถแล้วก็ลงมาคือเก่าคือจังมันออกสามเจ็ด
แม่นบ่ อื
สามเจ็ดสองอะ
มค่ะ
พอดีหนูไปเฮ็ดบุญอยู่วัดรังสีมาแบบที่นี่หนูก็เลยฝันเห็นหนูเลยว่าให้นำไปบอกเลขหนูนี่เด้อปู่หนู
บ่
โอ้วัดอันวัดบ้านสี่แยกไหม
ค่ะวัดบ้านลังนั่นล่ะ
แม่นจ้ะวัดบ้านสี่แยกที่มีพญานาคองค์ใหญ่ๆจ้ะหนูไปเฮ็ดบุญนำเพิ่นเอาหมอนเอาเงินอิหยังไปทานนำเพิ่นบัดที่หนูก็เลยว่าอันปู่คันนั้นลูกหลานมีจิตสัมผัสนำกันอีหลีให้ลูกให้หลานฝันเห็นแล้วนำไปบอกเด้อมาหนูได้ฝันเห็นเพิ่นขึ้นมอเตอร์ไซค์คันสีขาวหน่อยหนูเลยว่า
จ้ะ บ่ ค่ะ ค่ะ
มันเป็นเจ็ดหนึ่งบ่แต่ว่าหนูว่าสามเจ็ดหนึ่งบ่หรือจังไดแต่ว่าหนูว่าเดี๋ยวนี้เลข
ค่ะ
แต่ว่าหนูไปรูปในองค์มันนี่มีอันลูกแก้วใหญ่ๆเลยเก็บตังค์อันบักใหญ่เลย
อืม องค์หยังเอ่ย
หนูเห็นศูนย์สามห้า
อยู่ไส
อยู่ในลูกแก้วน่ะเนี่ย
ลูกแก้วอยู่ไสคะ
ผมคิงอยู่หม่องหนูไปทำบุญมื้อเพิ่นเฮ็ดกฐินจ้าอยู่วัดนั่น
อยู่วัดนี่ วัดรังสีนี่บ่
จ้าแม่นบ่บ่วัดบ้านสี่แยกหมู่หกนะ
อ๋อทางพุ่นบ่
จ้าวัดใหม่เขาเจ้าเอิ้นน่ะ
โอ้ทางอันทางทางพุ่นเด้เนาะ
จ้าทางทางโรงไฟฟ้า
อ๋อค่ะค่ะเคยไปแต่ดน
หนูเลยไปอธิษฐาน คิดตังค่อยไปไป
เคยไปแต่ดนดน
โอ้เดี๋ยวนี้งาม
บ่
เอองามละบัดนี้เขาเจ้าเฮ็ดพานบายศรีโอ้ย
เพิ่นมีอันนั้นเพิ่นมีอัน
สะออน มีโรงทานมื้อโรงทานประมาณสามสิบกว่าโรง
บ่
จ้าหลายหลาย
องค์พญานาคก็มีบ่อยู่หั่น
พญานาคเจตังไปทายเด้อหมู่น่ะโอ้ยหนูแฮงหนูว่าสิโทรหาเจตังให้ไปทายโอ้ยสุดยอดเลยเขาเจ้ามีนางรำรำถวายพร้อม
บ่ มื้อใด
งามอันนี้เท่าไหร่
ผ่านมาแล้ว
วันที่ห้าคือที่หกนี่แหละ
โอ้
จ้ะบัดนี้หนูก็เลยว่าอันให้ปู่ไปอันเขาฝันลูกหลานเด้อหนูเลยวาจั่งซี้ล่ะบัดนี้ถ้ามาขึ้นมาหนูละฝันนะเพราะเกี่ยวขึ้นมอเตอร์ไซค์คันขาวนี่
ค่ะ ค่ะ อืม
หนูว่าภายในสี่ตัวแล้วบ่รู้ว่าสิตัวใด
ค่ะ
แต่หนูไปเห็นรูปนี้อันแก้วในลูกแก้วง่ายๆคือลูกแก้วพญานาคเขาเจ้าเอิ้นตั้งมีสีแดงกับสีเขียวคนละฝั่งหนูลูบสีแดงก่อนบัดนี้หนูก็เลยนั่งหลับตาหนูก็เลยขอบัดหนูเบิ่งคักๆไปเห็นเลขศูนย์สามห้าเฮ้ยแม่นกูคิดหลายหรือกูคิดหรือกูคิดหลายหรือกูมันคิดพะวงหรือจังไดหนูความคิดของหนูเด่น
ค่ะ ค่ะ
ปู่หนูหนูเลยว่าปู่เอ้ยอย่าอย่าตัวอย่าปิดอย่าบังลูกหลานเด้อให้ลูกให้หลานเห็นดีคันคันสิให้ให้เลขให้เบอร์หรือว่าให้มีโชคมีลาภอีหลีให้ลูกให้หลานเห็นเจ๊ตังเอ้ยแดงจึงครึงอยู่ในหันศูนย์สามห้า
ค่ะ
จนหนูว่า
ศูนย์สามห้า
เมียนหนูว่าโอ้ยจังไดก็ออกเสียหนูโดดงวดนี่
ศูนย์สามห้า
หนูมั่นใจอีหลีว่าสามห้า
อืม
บ่สามห้ากับสามสี่สามสี่สามห้านี่ล่ะเลข
อ๋อ สามสี่สามห้าบ่เจ้าว่า
จ้า แม่นเพราะว่ายังหนูไปรูปเดินเห็นขึ้นท่านตาเลยเด้แบบพระเจ้ากำลังสวดเนาะพระเจ้าก็นั่งหลายๆมีโต๊ะพระเจ้าก็ของไผของมันอันที่มีสายนั่นกับอันที่มีรูปเต่ารูปอีหยังพระเจ้าก็นั่งบัดที่นี่หนูก็เลยไปอธิษฐานหนูก็เลยไปลูบลูบเบิ่งหนูก็เลยแม่นเลขอยู่หนูก็ได้เว้ากับหมู่เลยไปนำกันกับ
ค่ะ ค่ะ
น้องไฟฟ้ากับหมู่สามคนหนูเลยถามหมู่เนาะแต่มึงเห็นบ่โอ้กูสิเห็นอีหยังอยู่ซื่อๆบ่เห็น
บ่เห็นเขาเจ้าบ่เห็น
เขาเจ้าบ่เห็น
เป็นลูกแก้วบ่ลัง
ลูกแก้วเจ๊ตังลูกแก้ว
ยังมีอยู่บ่เดี๋ยวนี้ลูกแก้ว
มีเดี๋ยวหนูเอาใส่โทรศัพท์มาให้เบิ่ง
อ๋อ
หนูถ่ายมาอยู่งามแล้วเจ๊ตังลองไปเบิ่งได้ขวา
บ่ ค่ะ
งามอีหลีลูกแก้วงามนี่เด็กเจ๊ตังนี่ลูกแก้ว
โอ้เขาเจ้าขอโชคอยู่ลูกแก้วตัวนี้
จ้าแม่นลูกลูกนึกอ่อนก็เห็น
มันสะท้อนเอาลงข้างล่างแล้ว เออ มันสะท้อนเงา เออ สิเห็นอยู่ อืม
แล้วมีมีสีเขียวกับสีแดง
บ่
จ้ะมีซ้ายกับขวาหนูเห็นเลขในหันเลยหนูลูบหนูลูบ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 กลับไปลูบกลับมาหนูก็เลยอั่นบอกเพิ่นว่าปู่ให้ลูกให้หลานนั่นคันมีโชคมีลาภอีหลีลูกให้หลานเห็นเด้อหนูว่า
เจ้าเห็นเลขอยู่ในนี่บ่ อ๋อ ค่ะ เจ้าขออธิษฐานขอนำเพิ่น
แม่นจ้ะนี่เด้ที่ไปนำกันกับกับหมู่ก็น้องไฟฟ้านี่
ค่ะ
จ้ะนั่นแหละ
อ
องค์องค์ใหญ่อีหืลีอันเจ๊ตังเกี่ยวเกี่ยวอยู่อยู่หม่องอันของอันกุฏิพระอาจารย์นั่นล่ะ
ม ค่ะ อันเป็นรูปปั้นใหญ่เลยแม่นบ่
แม่นจ้ะองค์ใหญ่เลยมี บ่เจ็ดเศียรกับเก้าเศียรนี่ล่ะ
จักเศียร
บ่เจ็ดกับเก้านี่ล่ะ
บ่ทันได้บ่ได้ไปโดนจนเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วเนาะ
โอ้ยงาม
เคยไปเทื่อเดียวแต่โดนๆ
หนูไปหนูอันหนูไปไหว้แล้วขนคิงหนูลูกโอ้แบบโตซ่าแบบคล้ายๆคือจัง
เขาเจ้าก็ไปขอโชคลาภจุดธูปจุดหยังอยู่บ่เอ่ยบ่
แม่นแม่นจ้ะแม่น มีตลอดเขาเจ้าไปตลอดจ้ะซุมเขาเจ้า
มีตลอดเหรอ วัดวัดอีหยังเกาะ
วัดบ้านสี่แยกหมู่หก
วัดบ้านสี่แยกหมู่หก
เขาเขาซอยอันโรงไฟฟ้าแม่จ้ะเจ๊ตังไปเบิ่งแล้วโอ้ยงามสุดยอดเลย
อืม อื
มีไอ้มีปู่ฤาษีแล้วก็เพิ่นสิคั่นกลางแล้วมีหนูไปดูอยู่แต่ว่าหนูหัก
ม บ่ แสดงว่ามีคนไปขอโชคลาภบ่อยซั่นน่ะ
แม่นจ้ะแม่นแต่ว่าหนูหักบ่ค่อยได้ไปอันงานบุญจักเทื่อ
กับองค์ปู่เนาะ อืม
หนูไปอันลูกชายแม่โซ่เพิ่นบวชนะ
ค่ะ
เขาเจ้าเฮ็ดบุญกฐินเขาเจ้าก็เลยบอกให้ไปร่วมเป็นเจ้าภาพอิหยังนำหนูก็เลยไปนำเพิ่น
ค่ะ
ได้หลายอย่างนะได้บักพร้าวได้บักฟักบักฮุ่งเขาเจ้าก็ให้บักหลายอย่าง
ค่ะ
หนูก็หนูเลยว่าอย่าอย่าปิดอย่าบังเด้อหนูเลยว่าจั่งซี้หนูก็เลยอธิษฐานขึ้นหนูเลยนบมือขึ้นเลยขอตั้งจิตอธิษฐานเนี่ยหนูก็ลูบแนวแนวพี่ละซ้ำพี่ละหนูก็ลูบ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 ไปลูบมาหนูจ้องเลขคือมีนี่นะว่าขึ้นศูนย์สามห้าไหม
ค่ะ ค่ะ เจ้าเห็นเลยบ่
แดงเจื้องคือหนูเห็นกับตาหนูเลย
โอ้เห็นเลขศูนย์สามห้า
แม่นจ้ะเห็นกับตาเลยหนูนั่น
อืม
หนูว่าอย่าว่าเวียนหนูมาออกอีกเด้อสามห้าหนูว่า
อันนี้บ่แม่นความฝันเด้เนาะเอื้อยรังเนาะ
บ่จ้ะบ่แม่นบ่แม่นเห็นเลยเห็นเห็นในเนื้อในตาอีหยังเขาเจ้าเอิ้นว่าอีหยัง
เห็น เห็นในมือไปเฮ็ดบุญนั่นล่ะ
จ้ะมื้อเฮ็ดบุญกฐินที่เพิ่นเขาเจ้ามีรำถวายอันน่ะ
ค่ะ
รำถวายปู่พญานาคเพิ่น
บ่รำถวายพร้อมแม่นบ่มื้อนั้นโอ้เสียดายเนาะ
งาม แม่นจ้ะ ยามมื้อแลงตอนนั้น
เสียดายเนาะบ่ได้ไปอัน
สวัสดีจ้ะ อันมื้อมื้ออันอันจังมื้อแลงมาเขาเจ้ารำถวาย
ถวาย ค่ะ ค่ะ
งามงามตอนแลงเขาเจ้าก็ถวายหนูไปบ่ทันเพราะหนูคาเฮ็ดงาน
อื มแสดงว่างวดนี้เอื้อยรังได้โชคจาก
เจ๊ลุง จากปู่
วัด
วัดวัดบ้านสี่แยกหมู่หกจ้ะ
บ้านสี่แยกหมู่หกถ้ามีโอกาสเดี๋ยวสิไปอยู่ดอกเอื้อย
จ้ะ แม่นจ้ะเพราะว่ามันคล้ายๆกับมีจิตสัมผัสว่าโอ้ย
บ่
แม่นหนูว่า
มีคนโชคดีจากเพิ่นอยู่บ่เอื้อย
หนูย้านได้นำเพิ่นอยู่เนี่ยค่ะหนูบอกขึ้นมาคนที่หนูจ้ะแม่หนูย้านได้กับปู่หนูย้านเพิ่นให้อยู่เพราะว่า
บ่ บัดนี้เจ้าฝันบ่คะเนี่ยเอื้อย
หนูฝันแต่ว่าขึ้นมอเตอร์ไซค์หนูนั่นแหล้ว
หลังจากหันมาเอื้อยฝัน
ยามคือจั่งหนูไปเฮ็ดบุญจั่งมื้อนี้ยามมื้อคืนมาหนูเลยว่าคันคันลูกหลานมีบุญร่วมกันมาแต่ชาติก่อนหรือว่าเป็นลูกหลานอั่นปู่พญานาคหรือหยังคันอันนี้ขอให้นำไปบอกเลขลูกหลานเด้อไปบอกโชคบอกลาภลูกหลานหนูว่าหนูก็เลยฝันเห็นเพิ่นเกี่ยวมอเตอร์ไซค์คันนี้
ค่ะ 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 อ
ขึ้นื
มงวดนี้งวดสิบหกพฤศจิกายนนี้
หนูเลยว่า แม่นจ้ะแม่นแม่นหนูก็เลยว่าคันคือสิเกี่ยวตั้งแต่คันอีขาวน้อยแท้หนูว่า
ค่ะ
มันออกสามเทื่อตรงๆเลยเห็นเจ๊ตังเนาะสามเจ็ดมันออกข้างหน้านี่แม่
มันออกไปแล้วนะวังหัน มันออกไปแล้วเนาะเอื้อย
จ้าบางงวดก่อนก็ออกสามเจ็ดสอง
อืมค่ะ
เออมันสิบ่เป็นสามเจ็ดหนึ่งบ่หรือจั่งใด
บัดนี้เอื้อยว่าอิหยังก็บังหันเจ็ดหนึ่งบ่อิหยัง
จ้าแม่นเจ็ดหนึ่งหนูว่าเป็นเลขล่างข้างล่างเจ็ดหนึ่ง
เจ้าฝัน บัดนี้ความฝันของเอื้อยเอื้อยคิดว่างวดนี้ในความฝันอันนี้เอื้อยว่า
ภายในสี่ตัวนี่แหละ บ่รู้ว่ามันสิตัวใดเจ๊ตัง
โอ
เห็นบ่ตอนมั้นออกสามเจ็ดสองหั่นนี่
เกี่ยวกับรถอันนี้
แล้วมันมาออกสามเจ็ดทั้งหน้าอีกออกศูนย์สามเจ็ดทั้งหน้าอีกเด้
ค่ะ โอ้
แต่ว่าฝันเกี่ยวกับรถออกทุกเทื่อเนาะเอื้อยเนาะ
จ้าแม่นแม่นนั่นเด้สามเจ็ดมันออก หนูเลยว่า แต่ว่ามันแม่นอยู่บ่หนูเลยว่าสิ
ค่ะ
หมู่ก็นั่งอยู่นี่จอยมึงเบิ่งหยัง แต้มแต้มมึงลุกมาเบิ่งเลขนำกูแหน่ก็เลยว่ามึงเห็นบ่โอ้ยกูสิเห็นหยังกูเห็นแต่ลูกแก้วเด้
ค่ะ ผู้ใดหมู่ไปนำบ่
จ้าอันคนนั่นล่ะที่
อ๋อที่เฮ็ดเรือนน่ะบ่
จ้า
ค่ะ
นั่นล่ะกับหลานอีหลาเห็นบ่อีหลาบ่เห็นหยังเลยหยาซั่น
ค่ะ อืมมีแต่เจ้าเห็น
ถามเด็กน้อยพางเห็นจ้ามีแต่หนูเห็น
โอ้ ถ้ามีโอกาสไปเนาะไอ้ลังเนาะ
เจ๊ตังไปโลดมีโอกาสนี่โอ้ไปนี่คันเฮามีอันอันนั้นกับเพิ่นเนาะมีบุญบารมีเฮานี่เขาเจ้ารำถวายหมื่นงามงามเจ้าภาพหลาย
ค่ะ ค่ะ บ่
มามาหลาย
โอ้เสียดายเนาะ
เพิ่นได้ยิน เพิ่นได้เงินเท่าใด
เจ้าก็บ่เอิ้นจักหน่อยเนาะ
โอ้ยเจ๊ตังหนูก็บ่ได้เอิ้นหนูไปสี่หนูไปสามโมงกว่าเขาเจ้าเกือบถวายกฐินแล้วเด้
บ่บอกเจ้าบ่รู้บ่ บ่
หนูเอาหมอนเอาหยังไปถวายเพิ่นกับเงินอิหยังนำเพิ่นนะ
อ๋อ เราก็บ่รู้แม่นซั้นได้ไปต่อยอดนำเขาเนาะ
แม่น ยอดยอดเมื่อวานออกเลขลาวเด้เลขไอ้ ยอดนั่นลงท้าย
เลขลาวออก
ห้าศูนย์แปดมันออกศูนย์ห้าแปดหนูบอกเขาเจ้าเมื่อวานเขาเจ้าบ่ซื้อเขาเจ้าบ่เชื่อ
ก็คือทุกโตอยู่อันนี้นะครับเนาะ
ห้าแปดบ่
มันออกศูนย์ห้าแปดเด้เลขลาวนั่น
ค่ะ ค่ะ
หนูบอกว่ายอดกฐินของอันวัดบ้านสี่แยกที่ไป ทอดถวายนี่ปู่เพิ่นบอกนั่น มันเป็นห้าศูนย์แปดเด้อหนูเลยบอกเขาเจ้า
ส่วนมากมันอยากออกอยู่เดะเนาะยอดนี่เนาะ
มันได้ออกอัน ศูนย์ห้าแปดเมื่อคืนนี่เลขลาว
ค่ะ อื
จ้ะ
ม
เห็นว่าวัดรังสีงวดก่อนน่ะหนูก็บ่ได้บอกเก้าห้าเต็มๆเลย
วัดรังสีก็ออก แม่นเขาเจ้าก็ว่าวัดรังสีก็ออกเดะ
ถ้าเราถือหลายพี่น้อยก็บอกว่า
ค่ะ
หนูเห็นพี่น้อยอันถือลอตเตอรี่บักหลายนึงเขาลงเก้าห้าหลายหลายนี่วัดละอันวัดบ้านสี่แยก
อืม ค่ะ
ลงท้ายไอ้ ห้าศูนย์แปดลองซื้อเบิ่งไว้ก็ได้เจ้าของเนาะ
ค่ะ เอาไอ้ลังสรุปคลิปนี้ให้แหน่สรุปแล้วตัวเลขความฝันกับตัวเลขที่เห็นในลูกแก้วค่ะ
ความฝันนั่นฝันเห็นปู่สิแม่นสิมาตั้งแต่เพิ่นนำมาตั้งแต่หนูไปทำบุญบุญกฐินนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นได้เกี่ยวรถแต่ว่าในรถนั่นมันมีอยู่ภายในสี่ตัวเฮาสิตัวใดแต่หนูผัดว่า มักเจ็ดหนึ่งหนูน่ะ
สามเจ็ดหนึ่งสองเนาะเอ้ยเนาะเจ้านั้นมักหยังเกาะ
จ้าแม่น หนูน่ะมักเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดบ่เอ้ย
จ้า แม่น
ค่ะ
หนูมักเจ็ดหนึ่งแล้วบัดที่นี่รูปในลูกแก้วอันนี้ไงหนูเห็นศูนย์สามห้าแดงจึงครึ่ง
อ๋อ อืมในลูกแก้ว
หนูว่าเลขนี่จังได๋หนูว่าบ่เปลี่ยนจังได๋ก็บ่เปลี่ยน
ลูกแก้วนี่อยู่หน้าอันองค์พญานาคบ่
อยู่หน้าไอ้โอเจ้าองค์พญานาคมองข้างข้างข้างเพิ่นเลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะฟังทางพุ่นเฮาอ้อมจากปู่ฤาษีไปนี่ก็สีเขียวฟังนี่ก็สีแดงคันเจ๊ตังไปก็ลองไปถ่ายเบิ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
หลายมีใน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 หันมีแต่พญานาคเต็มเลยอะ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็ เดี๋ยวไปหันก็สิอาจจะมีโอกาสชวนเจ้าไปนำเนาะไปนำกันเนาะ
จ้าแม่นไปไปแล้วก็ไปถ่ายเบิ่งเจ๊ตัง
เพื่อมีโอกาสเนาะค่ะเนาะแอดมินก็บ่ได้ไปโดนแล้วเนาะจนลืมแล้วค่ะ
แม่นจ้ะแม่น หนูก็เลยอันขอให้มันอันนี้เนาะเจ๊ตังนะสาธุปู่เอ้ยขอให้ถูกอีหลีเด้ออย่าปิดอย่าบังเนาะเจ๊ตังเนาะสาธุ
สรุป สรุปตัวเลขสองอันชุดนี้บ่เอ่ย
จ้ามีมีเท่านั้นศูนย์ศูนย์สามห้าแล้วก็เจ็ดหนึ่งนั่นหนูมัก
ศูนย์สามห้ากับเจ็ดหนึ่ง
จ้า
ที่เอ้ย
กับ
เอื้อยฝันได้
รังมัก
กับเลข
จักมื้อแล้วเอื้อย
ออกสามแปดนี่บ่ขึ้นตัวเดียว
เนาะ
จ้าบัดถัดมาอีกมาออกสามเจ็ดหนูโอ้เลขปู่คือจังเป็นจังซี่หนูเลยว่าจังซี่
อยากให้
แต่ว่าเลขปู่สิสิขึ้นสิลงเนาะแต่เก่าสังเกตแต่เก่าเพิ่นสิบอกตรงๆเลยเดี๋ยวนี้มีมีขึ้นมีลงเป็นแต้มหนึ่ง
แม่น อ๋อเพราะฉะนั้นนี่เราต้องพิจารณาก่อนเนาะ
จ้าแม่นแม่นซื้อก็ซื้อขึ้นซื้อลงนำแน่
เพิ่นบ่ให้ตรงคักเนาะซั่นน่ะ
จ้ะ
ค่ะท่านผู้ชม
หนูเลยบอกว่าอันบุญบารมีหนูยังบ่ทันฮอดเห็นบ่หนูฝันว่าเพิ่นพาเข้าไป
อืม
เข้าไปในถ้ำไปเบิ่งทรัพย์สมบัติหนูว่าหนูเข้าบ่ได้หนูหายใจบ่ออกเห็นบ่หนูได้ไปทำบุญอยู่
โอ้แม่นอยู่เจ้าเว้าหาก่อนน่ะเนาะ
จ้าวัดบ้านสี่แยกหนูก็เลยว่าขอเถอะ
เพิ่นเจ้าเพราะว่าบ่อยากเข้าไปเนาะเจ้าว่า
หนูบ่อยากเข้าไปมันหายใจบ่ออกเด้เจ๊ตังเพิ่นได้ว่าโอ๊ยเขาเจ้าอยู่นี่บักหลายปีเป็นพันๆปีเขาเจ้ายังหายใจออกคันอยู่กับปู่นั่นบ่ต้องย้านดอกหายใจออกแล้วว่าคันมานำปู่บ่เป็นหยังเพิ่นว่า
ข้อยข้อยถามเจ้าอยู่เอื้อยเจ้าเป็นหยังเจ้าคือบ่เข้าข้อยก็ยังว่าอยู่เนาะ
แม่นอยู่จ้ะ จ้ะ
ค่ะ
หนูก็เลยว่าสร้างสองตัวที่แรกเข้าไปเห็นแต่พระพุทธรูปเนาะองค์นึงเงยหน้าขึ้นไปเห็นช้างสองตัวอยู่
อืม ค่ะ
อีกอันเอื้อยอันนั้นเพิ่นได้ตีมาไอ้ร่างเจ้านี่ที่จริงเพิ่นให้ปู่ให้ได้เก้าห้า
อืม
เพิ่นว่า
ค่ะ
สร้างก็เป็นห้าว่าซั่นเอ้าก็สิสร้างก็สิเป็นห้าสร้างก็เป็นเก้าโอ้ยพวกหนูตีเป็นห้า
บ่
เจ้าบอกอันอันไอ้แก้วอ้วนอันเพิ่นว่าอันเจ้าบอกหนูยามมื้อคืนหนูโทรไปอยู่ได้เอื้อยเจ้าได้เลขตัวใดลองได้เก้าห้าดิบัดมือใหม่มาเจ้าผัดว่าเลขตัวใหม่หนูก็ได้บ่ซื้อจักบาทเพิ่นบอกเก้าห้าแต่ยัง
เจ้าบอกไผเจ้าบอกไผเก้าห้า
หนูบอกเขาเจ้าเก้าห้ายามมื้อคืนเขาเจ้าโทรมาเอื้อยเจ้าได้เลขตัวใดได้เก้าห้าซื้ออันซื้อห้าเก้าอุ้ยก็กลับเก้าห้านำแน่แม่น่ะหนูได้วางสิบัดมือใหม่มาเราเลยเปลี่ยนแปลงจ้ะ
บ่ อืม บ่ เจ้าบอกเขาเก้าห้า บัดอันมื้อเจ๊ตังสัมภาษณ์เจ้าบอกสองเก้าเก้าสองเนาะเอื้อย
แม่นจ้ะแม่นเพิ่นเลยว่าอุ้ยเจ้านี่เนาะบอกถือเพิ่นยังไปบอกตัวใหม่อยู่หนูก็นำไปซื้อตัวใหม่อีกเพิ่นว่าหนูก็เลยอั่นเข้าไปในหันเนาะเพิ่นได้ชวนเข้าไป
อืม แสแสดงว่าอั่น ยังบ่ได้เนาะเอื้อยเนาะ
จ้ะ
งวดว่างหั้นเพิ่นก็ถือว่ายังบ่ให้เนาะ
หนูสิอั่นพยายามอั่นสร้างบุญกุศลหลายๆเพื่อเข้าไปได้เพราะว่าบุญหนูมันบ่ทันได้ถึงหนูคิดในใจหนูเด้
อืม ค่ะ
บ่ทันได้ถึงอั่นทรัพย์สมบัติเพิ่นน้อยคือกันเนาะบางเทื่อค่าเพิ่นเปิดให้เฮาหนูบ่ได้ดอกแต่ว่าให้ผู้อื่นได้ก็ดีใจแล้ว
ค่ะ แม่นที่เรามาถ่ายทำก็เพราะว่า
แม่นจ้ะ
อยากให้ท่านผู้ชมนี่เอ่อคือว่าล่ะมันเป็นบุญไผบุญมันเนาะโชคไผโชคมัน
แม่นจ้ะแม่น แม่น
ตัวเลขให้มาก็อาจจะมีเข้ามีหลุดขึ้นแต้มลงแต้มเนาะเอื้อยเนาะ
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะแม่นก็พวกอะไรแต่ตั้งแต่ปู่เพิ่นว่าอย่าซื้อแล้วหนูก็บ่ซื้อจักเทื่อเลย
บ่
งวดว่าหั้นพ่อใหญ่เค็งบ่ซื้อจักบาทเลย
อืม
เพิ่นได้ว่าคันแม่นข้อยซื้อข้อยซื้อเจ็ดเจ็ดสองสองเจ็ดเจ็ดสามสามเจ็ดแล้วล่ะบาดนี้นี่เลยโทรไปหาซุมเจ้ามือเขาเจ้าเจ้ามือเพิ่นเช็กแล้วเด้อเอื้อยเออเช็กก็บ่ต้องซื้อดอกเพิ่นเค็ง
อืม
ไปเฮ็ดงานต่อออกสามเจ็ดโอ้
ค่ะ
ออกอีหลีเนาะสามเจ็ดว่าจ้ะ
อืมเสียดายอยู่เนาะ
นั่นล่ะเจ๊ตังหนูมักสามห้านั่นล่ะเลขสามตัวศูนย์สามห้า
งวดนี่ ศูนย์สามห้า
จ้ะ
กับเจ็ดหนึ่งบ่
ศูนย์สามห้าสามห้าศูนย์ซื้อเลยกับเจ็ดหนึ่งจ้ะ
กับเจ็ดหนึ่งบ่ อ๋อค่ะอันนี้คือตัวมากของเจ้า
เอาเลขมันออกซ้ำมีหาตัวซ้ำอย่าไปซื้อหลายๆซื้อหลายก็บ่ถือคันเฮาบ่มีบุญนะหลายตัวก็บ่ถือ
ค่ะ ก็คือว่าแล้วเนาะค่ะแฟนคลับให้มานำมาตามกะ
จ้ะ จ้าจ้าขอบคุณหลายๆจ้าจ้าแม่นอยู่จ้าเจ๊ตัง
มันเป็นแนวทางเนาะไอ้ล่างเนาะ เล่าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะ
จ้าผู้อันเขาเจ้ามีโชคมีลาภเห็นเขาเจ้าก็ซื้อบางคนน่ะมีโชคอยู่หักบ่ทันได้ถึงก็บ่ซื้อเด้บัดทีนี้บ่กลายไปบัดที่พ่อก็ได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
จ้าจั่งซั้นล่ะเจ๊ตัง
ขอบคุณไอ้ล่างหลายๆค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าจ้าขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณ จ้าจ้าอยู่ดี
เลขศูนย์สาม